บลูทูธนะครับใช้ไม่ได้เนี่ยเปิดไม่ติดนะครับชาร์จไฟก็ไม่เข้าว่างั้นนะครับ มันเปิดติดแล้วมันก็ดับอยู่นะครับ แล้วก็ดับไปนะครับ มันน่าจะเป็นการที่มันไม่ได้ชาร์จไฟหรือเปล่านะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้าก็บอกว่าโอ้ยมันชาร์จไม่เข้าเพราะมันชาร์จไม่ได้เนี่ยมันก็หมายความว่าแบตเตอรี่มันไม่มีไฟไงมันต้องชาร์จด้วยนะครับลูกค้าก็ว่าอย่างนั้นนะ แต่ผมต้องไปดูแต่ผมสังเกตดูแล้วไอ้แจ็คชาร์จมันเสีย เราต้องทำแจ็คชาร์จตัวนี้ก่อนไหมนะครับหรือว่าจะมีวิธีการเช็คยังไงเดี๋ยวไปดูกันก่อนนะครับลูกค้าบอกว่ามันเนี่ยมันเปิดไม่ติด มันก็ดูแล้วว่ามันแจ็คชาร์จมันเสียเปล่านะครับเดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะไปดูเทคโนโลยีมันซะหน่อยนะครับเพื่อนๆ มีแต่ว่ามันเปิดไม่ติดเปิดไม่ติดที่ไหนได้แล้วมันไม่มีไฟมันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ สินค้าจากเมืองจีนนะครับมากมายหลายรุ่นเลยมากมายหลายยี่ห้อมากมายหลายรูปแบบเลยครับเดี๋ยวมาดูเครื่องนี้มันจะเป็นยังไง เทคโนโลยีมันเป็นแบบนี้นะข้างในเนาะ แต่แจ็คชาร์จพังแล้วล่ะ นะครับ เนี่ยเราสามารถที่จะดูได้ด้วยวิธีการวัดไฟตรงนี้นะครับ มีไฟหรือเปล่านะครับ ถ้ามีไฟก็โอเคนะแต่ถ้าไม่มีไฟแล้ว ก็ต้องชาร์จให้มันได้ก่อนนะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวมาวัดดูแรงดันไฟจากแบตเตอรี่ก่อนนะครับแบตเตอรี่ตัวนี้มันแรงไฟ 3.7 โวลต์นะครับ ในกรณีเปิดไม่ติดเนี่ยต้องดูแบตเตอรี่ด้วย อันนี้แบตเตอรี่ยังไม่ดูเลยเปิดไม่ติดแล้วพังแล้วอะไรเงี้ย ดูนะมีไฟหรือเปล่านะ เนี่ยครับเราจิ้มลงไปตรงนี้ได้ตั้งมิเตอร์ 20 โวลต์แบบนี้จิ้มลงไปตรงนี้ ไม่มีไฟอ่ะเนี่ยเดี๋ยวนี้นะ พอมันไม่มีไฟแล้วก็ ต้องชาร์จไฟด้วยเนี่ย ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นที่แจ็คชาร์จนี่แหละลูกค้าบอกโอ้มันไม่ติดเลยอะไรเงี้ยเนี่ยแจ็คชาร์จไม่ได้ขนาดเสียบชาร์จแล้วเสียบชาร์จต้องสังเกตด้วยนะว่ามันจะมีไฟแดงๆขึ้นมาตรงนี้นะครับ เพื่อนๆบางคนที่เป็นผู้สนใจใหม่นี่ก็อาจจะไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนนะครับ ต้องดูการชาร์จไฟด้วยนะเพื่อนนะ หลายคนแล้วสงสัยแล้วก็งงด้วยเริ่มตรงไหนดีอะไรเงี้ยครับ แล้วทีนี้กระตุ้นแบตไหมไม่จำเป็นนะครับ จำเป็นต้องกระตุ้นหรอก มาดูว่าแบตมันไม่มีไฟก็เปลี่ยนแจ็คชาร์จเลยก็น่าจะโอเคแล้ว น่าจะเป็นที่การชาร์จไฟไม่ได้นี่ตัวนี้ติดกาวด้วยเนี่ยไม่ออกมาเลยเห็นไหมครับ <laughs> หลุดมาทั้งบริษัทเลย ว่ากันไปนะเดี๋ยวผมแกะตัวนี้ออกแล้วเปลี่ยนแจ็คชาร์จแล้วมาดูกันนะครับว่าการที่ลูกค้าบอกว่ามันเปิดไม่ได้เปิดไม่ติดเปิดติดไปสักพักแล้วดับไป นี่เป็นยังไงนะ โอ้หลุดออกมาทั้งบริษัทเลยถ้าเป็นแบบนี้นี่ มันจะบัดกรีได้ไหมนะครับ แต่ผมก็คิดว่าน่าจะบัดกรีได้อยู่นะครับ เนี่ยมันก็คงจะไม่เบียดอะไรนักหนานะถ้ามันเบียดอะไรนักหนาแล้วพวกเราก็ต้องถอดพวกนี้ออกก่อนนะครับถึงจะสามารถที่จะทำได้นะครับถ้าหัวแรงเราเข้าถึงได้แล้วก็ทำได้เลย นะสำหรับในส่วนนี้นะครับ นี่มันหลุดออกไปเลยเนี่ยมันไม่มีเลย หลุดออกไปเลยนี่มันหลุดทะลุเลยอันนี้ดูนะเพื่อนนะ เนี่ยแจ็คชาร์จแล้วเสียบแรงเกินไปนะนี่นะเห็นไหม เกินเหตุแล้วนี่ครับเดี๋ยวเปลี่ยนแจ็คชาร์จเดี๋ยวดูกันนะฮะมันการเสียมันมากมายหลายอย่างนะตัวนี้พวกนี้นะครับ การเสียในลักษณะแบบนี้เพื่อนบางคนคิดว่าดูคลิปวิดีโอแล้วปุ๊บเอาไปทำแล้วมันไม่ได้ก็คือมันการเสียมันไม่เหมือนกันเนี่ยแต่ละเครื่องแต่ว่าในลักษณะของอาการเสียที่มันบ่งออกมาแล้วมันจะเหมือนกัน แต่จุดเสียมันคนละจุดนะแต่ว่ามันก็สามารถที่จะ เป็นอาการเดียวกันได้นี่อย่างเช่นอาการเปิดไม่ติดนี่แบตเตอรี่ไม่มีไฟเปิดไม่ติดถ้าแบตเตอรี่มีไฟแล้วดูสวิตช์หน่อยถ้าเปิดสวิตช์แล้วปุ๊บเนี่ยยังไม่ติดอยู่ก็ดูสวิตช์อะไรเงี้ยนะครับมันก็เป็นแบบนั้นนะครับเราจะเหมารวมไปว่าเฮ้ยอาการเปิดไม่ติดแจ็คชาร์จเสียอย่างเดียวนะไม่ใช่เดี๋ยวเปลี่ยนแจ็คชาร์จก่อนถ้าใส่แจ็คชาร์จแล้วไม่ได้ก็ ค่อยค้นหาต่อไปนะเดี๋ยวใส่แจ็คชาร์จก่อนนะ คือลักษณะนี้นี่ก็คือตัวนี้เนี่ยก็คือ IC ขยายเสียงนะเพื่อนนะ เนี่ยตัวนี้นะ ตัวเล็กมากนะครับ แต่ก็แปลกเหมือนกันนะตัวเล็กๆแค่นี้นี่ลำโพงถ้าเทียบกับ IC แล้วโอ้โตเกินกันมากเลยนะครับตัวใหญ่เกินกันมากเลยนะ ไม่น่าที่มันจะดังได้ขนาดนี้นะพูดถึงเนาะ มันเก่งจริงๆนะพูดถึง เยี่ยมจริงๆเลยเนี่ยฮะ เดี๋ยวมาใส่ดูแล้วก็มาลองดู นี่นะ <laughs> เป็นอย่างเงี้ยนะครับ ตัวเล็กอย่างเงี้ย ไม่กี่บาทเองนะครับเนี่ย อุ้ยคนละรูปทรงอีกต่างหากนะครับนะไม่เป็นไรนะครับใส่ได้คือเก่านะขอแต่การเชื่อมต่อมันได้คนละรูปทรงนะพูดถึงนะ ขามคนละอย่างนะเห็นไหม ขาคนละอย่างเลย ครับนะ เนี่ยขาแบบเนี้ยตัวนี้ขาแบบนี้คนละอย่างนะพูดถึงนะ ไม่เป็นไรนะครับใส่ได้นะเดี๋ยวใส่เข้าไปเดี๋ยวลองนะครับ ครับ ได้ดำเนินการใส่แจ็คชาร์จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะ เดี๋ยวเสียบชาร์จหน่อยนึงนะครับ โอ้เป็นไฟเขียวขึ้นนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ใส่แบตนะครับ เปิดติดไหมโอ้มีไฟนะ เดินถอดหน่อย ดับ เปิดติดดึงที่ชาร์จออกดับเพราะว่าเรายังไม่ได้ต่อในส่วนของแบตเตอรี่ใส่เข้าไปนะครับ ให้รู้ว่าแจ็คชาร์จทำงานได้แล้วโอ้มันเป็นเพราะไอ้นี่นี่เองไอ้แจ็คชาร์จเนี่ย นะเนี่ยเสียบชาร์จปุ๊บมีไฟแดงขึ้นก็น่าจะโอแล้วนะครับแบบนี้นะ น่าจะโอเซแล้วนะแล้วทีนี้แฟลชไดรฟ์มาใส่ดูนะครับ ในกรณีเปิดไม่ติดไม่ดังเนี่ย ลูกค้ายังไม่ได้สังเกตดูไอ้ส่วนของแจ็คชาร์จเนาะนี่ครับ เป็นเหมือนกันครับเล่นไหมเนี่ย ไม่เห็นเล่นเลย
น้องจำได้บ่ได้บ่
โอ้โห ใช้งานได้นะครับ อาการง่ายมากเลยนะครับ แบบนี้เอาประกอบครับเดี๋ยวดังแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ถอดออกแล้วปุ๊บแบตเตอรี่มีไฟแล้วปุ๊บมาเลยนะครับเห็นไหมแบตเตอรี่เนี่ยมันมีไฟยังค้างอยู่ แต่ว่าแบตเตอรี่มัน low มากแล้ว BMS ก็ตัดนะแต่ทีนี้เสียบเข้าไปปุ๊บเหมือนกับการกระตุ้นแบตแล้วปุ๊บมีไฟเปิดได้ แต่อีกไม่นานดับนะครับตรงนี้แบบนี้ดับนะ ลูกค้าก็เลยบอกว่าเอ้ยเปิดแล้ว สักพักหนึ่งมันดับมันดับเลยมันหมด <laughs> เรียบ นี่นะครับนะแล้วทีนี้ก็ประกอบเข้าไป โอ้ยไม่สวยงามอย่างนี้นะครับนะไอ้ตัวนี้นี่ บุดบิดก็ไม่มีนะครับ บุดบิด ลูกบิดนะครับ ลูกบิดนี่ก็ไม่มีเหมือนกันก็หามาใส่นะครับนะลูกบิดนะครับใส่เข้าไป นี่ ดิจิตอล MP3 player <laughs> อู้ นะครับอาการเปิดไม่ติดเพราะแจ็คชาร์จเสียนี่เองไฟไม่มีในแบตเตอรี่นะครับช่วยเรื่องทานี่ก็ซ่อมเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คงจะต้องจากไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อ ฟังเพลงต่อไป ตัวนี้ก็มีลูกเล่นมากมายนะครับว่างั้นนะนี่เห็นไหมมันมี LED เนี่ยเปิดเป็นโหมด LED ได้ด้วยนะดู ไม่ใช่ อะไรอ่ะโอ้เปลี่ยนโหมด กดแช่เป็นไง โอ้มันมี LED off โอ้ LED on ด้วยใช้งานได้นะเพื่อนๆนะ มันเยี่ยมงี้นะนี่กดแช่ไว้เนี่ย ปิดไฟเลย ไฟตรงเนี้ยเปิดปุ๊บกดแช่ไว้ on เนาะถ้ากดสั้นๆเป็นโหมดนะเป็นโหมด FM เป็นโหมดอะไรพวกนี้ นี่ไลน์ตัวนี้ไม่ใช่ไลน์ Facebook ไลน์นะไลน์อินนะครับ AUX เลยเนี่ยนะไม่ใช่ไลน์ส่งข้อความนะ โอ้ ใครจะไปตีความหมายแบบนั้นใช่ไหมนะครับนี่เห็นไหมหลอดไฟ LED สว่างมากแต่ก่อนนี้ไม่มีเลยครับ ผลิตยังไม่ได้ผลิตยังไม่เป็นนะเนี่ยทุกวันนี้ผลิตได้แล้วอันนี้มีไมค์ด้วยนะ ทำมาสุดยอดจริงๆโอเคครับช่างวิทย์เรื่องทางต้องจากไปนะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคลิปนี้ก็คงจะต้องมีแค่นี้ละนะครับเสียบชาร์จไว้หน่อยนะครับสวัสดีครับ